อ่าพร้อมไหม หนึ่งโอมนะสองสาม โอ โอเคครับเช็คขาครับ ผมขอไปเร็วหน่อยนะ เช็คขาแต่ขาออกมาว่าเท่ากันไหม โอเคครับยกขาขึ้นครับมองในระดับสายตาก้มลงไป โอเคครับอ่ายกขามาแกว่ง ปล่อยลงมา อ่าโอเค เบาเบาเบา โอเคครับมาอยู่ข้างซ้ายมือของผู้ป่วยครับ ข้างซ้ายมือของผู้ป่วย นะครับมือซ้ายครับจับบริเวณที่ สี่สิบเจ็ด นะครับตรงท้ายทอยนะครับมือขวาชูสองนิ้วครับ อ่าถึงตรงไหนแล้วเอาฟัง มือขวาลูดครับครั้งที่หนึ่ง ลูดครั้งที่สอง ลูดครั้งที่สาม อ่าโอเค ต่อไปนวดกล้ามเนื้อครับ นะครับกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังครับใช้สองมือนะครับแขนตึง แขนตึงนะครับไม่นั้นเราจะเจ็บหัวไหล่นะ นะครับถ่ายน้ำหนักตัวลงไป โอ้เยี่ยมมากเลยอันนี้เก่งมากนะครับถ่ายน้ำหนักตัวลงไปกางขาออกนิดนึงครับถ่ายน้ำหนักตัวลงไป เนี่ยครับประมาณสามรอบโอเคเยี่ยมมาก โอเคครับเปลี่ยนด้านครับ สลับด้านครับ
ขูดมะพร้าวอ่ะขูดมะพร้าว
เอาเอาขูดมะพร้าวก่อนโทษทีขูดมะพร้าว อานับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับเปลี่ยนข้างครับแต่ปกติควรทำประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งนะครับ เปลี่ยนข้างครับ คลายกล้ามเนื้อหลังนะครับ โอเคครับเริ่มครับสามรอบครับ ถ่ายน้ำหนักตัวลงไป แขนตึง นะครับไม่ใช้กำลังจากหัวไหล่นะครับใช้แรงโน้มถ่วงไปนะครับสามรอบเสร็จแล้วขูดมะพร้าวครับ ขูดมะพร้าวครับ นับหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบโอเคครับอ่ามายืนบริเวณที่ หัวของผู้ป่วยครับจัดกระดูกคอครับ
เฮ้ย
ท่านอนหงาย อ๋อ
หมุนก่อนหมุนหน่อย
โม้แป้งครับเอาเปลี่ยนเป็นโม้แป้งก่อน โอเคพร้อมโม้แป้งพร้อมครับตามเข็มนาฬิกานะหมุนหนึ่งรอบแล้วก็สลัดทิศออก อ่าหมุนเลยครับสลัดทิศออกด้วยกำกำมือสลัดทิศออกโอเค สามรอบครับ โอเค โอเคครับเข้ามุมซ้ายของผู้ป่วยครับ หันหน้าเข้าหาเราก่อนนะครับจากกระดูกคอครับ อ่าเข้ามุมซ้ายผู้ป่วยมุมซ้ายผู้ป่วยคือมุมนี้ขยับมามุมขวาขวามือเราอ่า โอเคครับสี่ห้าองศาพร้อมไหมครับ อ่าจากกระดูกคอครับ มือขวาเข้าไปเลยตรงกกหูนะครับห้ามโดนรูหูมือซ้ายจับไปที่สะบัก โอเคเยี่ยมถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับแต่ว่าของเนี่ยมันเอียงไม่ถึงสี่ห้าองศามันต้องเอียงสี่ห้าองศาถูกไหมครับนี่เข้ามาใกล้ๆหน่อยตัวเรายาวอ่ะเออไม่งั้นมันไม่มีน้ำหนักโอเคไหมอย่างเงี้ยถูกต้องนะอย่างเงี้ยถูกต้องโอเคครับ นะครับ โอเคครับเปลี่ยนไปอีกด้านครับ มุมซ้ายครับ อ่าเยี่ยมหนึ่งสองสามปึ๊บอ่าโอเค อ่าต่อไป อีกด้านครับ ซ้ายมือของของหมออ่าซ้ายมือของหมอ โอเค สี่ห้าองศานะครับ มือซ้ายจับไว้ที่บริเวณกกหูผู้ป่วยนะมือขวาไว้ที่สะบัก ซ้ายของผู้ป่วยไอ้ขวาผู้ป่วยครับนะหนึ่งสองสามปึ๊บ เอียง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 ให้มันเยอะ นี่ทางนี้ ทางนี้ หนึ่งสองสามปึ๊บเออโอเคได้ยังโอเคดังไหม เริ่มที่จะชำนาญขึ้นมาหน่อยนะ โอเค ต่อไปท่าอะไรครับ ท่าอะไร เทพ อ่าพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าเทพพนมพร้อมอ่าครับยืนอยู่ตรงหัวของผู้ป่วยครับ ใช้สันมือนะยืดให้สุดแล้วค่อยกดนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ นี่ทำอย่างนี้เทพพนมนี่ มันไม่ต้องจะเรียกเทพพนมเอากดเลย ปึ๊บยืดให้สุดก่อนดันให้สุดแล้วกดลงไป โอเคสามรอบโอ้เยี่ยมมากโอ้ถูกต้องเลยครับ เยี่ยมโอ้เก่งเก่งมากสองคนนี้เยี่ยมมากเลยโอเค ทำประมาณนี้ ทางทาง บริเวณนี้คือกล้ามเนื้อนะเห็นไหมครับดูดูผมทำนะ โอเคนะครับเยี่ยมมาก เออ นะครับเอาต่อไปท่าอะไรครับ ท่าอะไร ผี ผีเสื้ออ่าผีเสื้อพร้อม โอเคครับผมผมไม่ใช้ โอเคท่าผีเสื้อ ท่าผีเสื้อพร้อมไหมครับมือขวาครับแตะตรงที่สะบักของผู้ป่วย มือซ้ายแตะตรงที่สะบักขวาผู้ป่วยนะครับหมุนนะครับหมุนแล้วก็กระแทกไปเบาๆครับเริ่มครับ โอเคเยี่ยมหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยเออหมุนนิดนึงหมุนแล้วค่อยกระแทกโอเคเยี่ยมโอเคเยี่ยมโอเคครับหมุนครับโอเคเยี่ยมมากเก่งมาก นะครับ โอเคไปทำผมดูก่อนทำผมดูก่อน เราอะต้องไปอยู่ข้างไม่ไม่นั้นไปอยู่บนหัวแล้วโอเค เนี่ยแค่นี้มีดูนะ โอเคไหมโอเคนะเออหมุนอ่ะเยี่ยม โอเก่งมากโอเคครับต่อไปครับต่อไปท่าอะไร ต่อไปท่าอะไรต่อจากผีเสื้อ พูดพร้อมกัน โอเคครับต่อไปยิงธนูครับยิงธนูด้านในและด้านนอกครับด้านในก่อน นะครับจับหัวเข่าผู้ป่วยขึ้นมานะครับ ด้านในก่อนด้านในก่อน ด้านในอยู่ไหนด้านในคือนี่เออล้วงเข้าไปนี่เออนี่คือด้านในด้านในพร้อมไหม ด้านในมือซ้ายก็ต้องอยู่ด้านในนะ ด้านในด้านในโอเคนะครับด้านในพร้อมครับหนึ่งสองสาม โอเค ต่อไปด้านนอก ต่อไปด้านนอก อ่ายกด้านนอกขึ้นมายกด้านนอกขึ้นมาทุกคนก่อน ด้านนอกครับ ด้านนอก ด้านนอกยกขาด้านนอกก่อน โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม เออ โอเคครับอ้าวเปลี่ยนฝั่ง ผมไปเร็วหน่อยนะเปลี่ยนฝั่งครับ โอเค ถ้ายิงธนูด้านในนะครับ ทำเลยครับถ้ายิงธนูด้านใน เหยียบไปนับหนึ่งสองสาม โอเคครับต่อไปถ้ายิงธนูด้านนอก ด้านนอกยังไง ด้านนอกนะครับ โอเคเยี่ยมถูกต้องถูกต้องอ่ะด้านนอกให้ผมดูครับให้ผมดู โอเคเยี่ยมมากด้านนอกครับโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมครับ โอเค เรียบร้อยต่อไป ต่อไปคืออะไร เอ้ยยังท่าอะไร
กดจุดครับกดจุด
กดจุดกวยจงอ่าหาจุดกวยจงกดครับ อ่าเจอจุดแล้วกด ร้องไหม อดทนดิเป็นผู้ชายอดทน
ยังไม่นั่นยังไม่ได้นั่งนั่งเลย
อ้าวจุดหัวอีจงเสร็จแล้วเหยียบคางหมู เสียบคางหมูยังไง นับไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ้าวไม่เล่นไม่